คำแม่นหนังที่อยากเบิ่งแต่ตอนนี้
หนังโป๊หนังโป๊หนังโป๊
สัมผัสได้ครับ
ก็ถอดเสื้อก่อนเห็นบ่ค่ะก็ถอดเสื้อก่อนเห็นบ่ค่ะก็ถอดเสื้อก่อนเห็นบ่ค่ะ
รอหรือเท่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มันชอบของใหญ่ คันเบิ่งหนังนี่โตมักไทยหรือญี่ปุ่น
ไหนครับ
คันแม่นผู้สาวนี่สูงหรือเตี้ย
สูงครับ
สูงผมผมสั้นหรือผมยาว
ผมสั้นครับ
สวยสวยหรือน่ารัก
ทั้งสองครับ
ทั้งสอง ไปเหรียญน้ำซะไปพุ่น โตมักเบิ่งหนังบ่
บ่ครับ
มักไทยหรือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับ
สเปคไม่ยิ่งนี่โตมักสูงหรือเตี้ย
เตี้ยครับ
เตี้ยผมผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาวครับ
สวยหรือน่ารัก
น่ารักครับ
อืมสไตล์ญี่ปุ่นนั่นแหละติ คันให้เบิ่งหนังโตเบิ่งหนังไทยหรือหนังหนังไทยเรื่อง
หนังญี่ปุ่น
เบิ่งหนังนี่โตมักเบิ่งหนังไทยหรือหนังญี่ปุ่น
หนังไทยครับ
เออว่า มา หนังหนังหนัง มักเบิ่งหนังนี่มักเบิ่งหนังไทยหรือหนังญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น อันนี้นี่ครับโค้ชโรงเรียนกีฬาโดยเอ็ดแมนบ่ครับ โอ้นักเตะบ่ เดี๋ยว ไปไล่แล้วไปไล่แล้ว แม่ยิ่งนี่มักสเปคผมสั้นหรือผมยาว
ผมสั้นครับ
สวยหรือน่ารัก
น่ารักครับ
จอยหรืออวบ
อวบครับ
ค่ะแม่นหนังนี่มักหนังญี่ปุ่นหรือหนังไทย
ญี่ปุ่นครับ
โคตรโคตรผ้าเป็น คู่ผ้าเป็น สเปคไม่ยิ่งมักผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาวครับ
สูงหรือเตี้ย
พอดีครับพอดี
ดี
พอดี
ค่ะแม่นหนังนี่เลือกเบิ่งหนังฝรั่งหรือหนังญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น สเปคไม่ยิ่งนี่มักไม่ยิ่งผมสั้นหรือผมยาว
แบบใดก็ได้ครับ
สวยหรือน่ารัก
ได้ทั้งสองครับ
ค่ะแม่นให้เลือกเบิ่งหนังนี่โคตรมักหนังสไตล์ไทยหรือเกาหลีหรือฝรั่งครับ
มีญี่ปุ่นบ่ครับมีญี่ปุ่นบ่ครับมีญี่ปุ่นบ่ครับ
นี่ครับ ไม่ยิ่งนี่มักผมสั้นหรือผมยาว
ผมผมยาวครับ
สูงหรือเตี้ย
เอาเตี้ยเตี้ยก็ผมดีกว่าเตี้ยก็ผม
อวบหรือจอย
เอาพอดีดีกว่าพอดีพอดีพอดี
คันแม่นหนังนี่มักเบิ่งหนังไทยหนังฝรั่งหรือหนังญี่ปุ่น
ฝรั่งครับฝรั่ง
มันชอบของใหญ่มันชอบของใหญ่มันชอบของใหญ่แต่สเปคไม่ยิ่งนี่ผมสั้นหรือผมยาว
ขอเป็นผมยาวนะครับ
อวบหรือจอย
โอ้ช่วงนี้มันหนาหนาวก็เอาอวบไปก่อนเนาะ
คันแม่นหนังนี่มักหนังไทยฝรั่งญี่ปุ่นมักหนังหยัง
ไทยไทยมากนะ
ไทยสเปคไม่ยิ่งมักสูงหรือเตี้ย
พอดีครับ
อวบหรือจอย
อวบครับ
คันแม่นหนังนี่มักเบิ่งหนังไทยฝรั่งญี่ปุ่นมักหนังหยัง
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น ลาครับสัมผัสครับ
จ้า
อัน สเปคผู้ชายนี่มักผู้สูงหรือผู้เตี้ย
ผู้สูงอ่ะ
รอหรือเท่
รอน่ะ
สเปคไม่ยิ่งนี่มักไม่ยิ่งสูงหรือไม่ยิ่งเตี้ย
สูงครับ
อวบหรือจอย
จอยครับ
หนังไทยฝรั่งหนังญี่ปุ่นนี่มักหยัง
ใช่ครับ
มาจากรายการเลาะถามครับคันสเปคไม่ยิ่งนี่มักไม่ยิ่งผมสั้นหรือผมยาวครับ
ผมยาว
สูงหรือเตี้ยครับ
กลางๆก็ได้ครับผม
อวบหรือจอยครับ
พอประมาณครับผม
คันแม่นหนังที่มักนี่มักหนังไทยหนังฝรั่งหนังญี่ปุ่นมักหนัง
หนังประเภทไหนครับ
ประเภทที่คิดนำกันเหรอครับ
อ๋อญี่ปุ่นญี่ปุ่น
คันแม่นหนังที่มักเบิ่งอีดีนั่นไทยหรือญี่ปุ่น
ไทยครับ
สเปคไม่ยิ่งมักไม่ยิ่งผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาวครับ
สูงหรือเตี้ย
เตี้ยครับ
อวบหรือจอย
ได้เบิดครับได้เบิดครับได้เบิดครับ
ได้เบิดคันแม่นหนังที่มักเบิ่งอีดีนั่นหนังไทยหรือหนังญี่ปุ่น
ผมผมมาเบิ่งหนังครับ
เอาความจริง
ผมมาเบิ่งอีหลี ผมเล่นแตะเกียมเนี่ย
สเปคไม่ยิ่งนี่มักผมสั้นหรือผมยาว
ได้เบิดครับ
สูงหรือเตี้ย
เตี้ยกว่าผมครับ
อวบหรือจอย
ผมบวชหน่อยครับ
มักเบิ่งนี่หนังไทยหรือหนังญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับ
คันแม่นหนังที่อยากเบิ่งแต่ตอนนี้
หนังโป้หนังโป้หนังโป้
โมเมนไทยหรือญี่ปุ่น
ไทย
ไทยหนังไทยหรือหนังญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นให้เลือกเบิ่งหนังนี่โตมักหนังไทยหนังฝรั่งหนังญี่ปุ่นโตมักหนัง
หนังอันฝรั่ง
ฝรั่ง มักหนังไทยหรือหนังญี่ปุ่น
ไทยครับ
ใหญ่บ่
พอดีพอดีครับ
มุโตมาจากไสนี่
มาจากหนองบัวครับอีสานคลาสสิก
ขันแม่นให้เลือกเบิ่งหนังโตอยากเบิ่งหนังไทยหรือหนังญี่ปุ่น
หนังไทยครับ
ตอนสาวๆมักผู้ชายสูงหรือผู้ชายเตี้ย
สูงยาวเขาดี
สูงยาวเขาดี
หัวกูจักใส่หยังบักหัวกูจักใส่หยังบักหัวกูจักใส่หยังบัก
ผมสุรเทลงสามเทื่อเหรอ รอหรือเท
รอ
ขาวหรือดำ
ขาวเหรอเนาะ
ขาวมือ ขันแม่นหนังนี่มักหนังไทยหรือหนังญี่ปุ่นครับ
หนังญี่ปุ่น
หนังญี่ปุ่น
ใส่หยัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ให้เลือกเบิ่งหนังฮุตโตเบิ่งหนังไทยหรือหนังญี่ปุ่น
หนังญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นครับ
สู้เบิ่งโทรศัพท์เดียวกันแม่นบ่ หนังนี่อยากเบิ่งหนังไทยหรือหนังญี่ปุ่น
ไทยจ้ะ
ไทย
เบิ่งหนังไทยจ้ะ
หนังไทย
หนังตลก
ขาแม่นมักเบิ่งหนังนี่มักเบิ่งหนังไทยหนังฝรั่งหนังญี่ปุ่นมัก
หนังฝรั่ง
หนังฝรั่งแสดงว่ามักของใหญ่ สเปคแม่ยิ่งนี่มักสูงหรือเตี้ย
สูงครับ
ผมสั้นหรือผมยาว
ผมสั้นครับ
อวบหรือจอย
พอดีครับ
ให้เลือกเบื้องหนังนี่เลือกเบื้องหนังไทยหรือญี่ปุ่นหรือฝรั่ง
หนังญี่ปุ่นครับ
สัมผัสได้ครับ
ขอถอดเสื้อก่อนเห็นบ่ค่ะขอถอดเสื้อก่อนเห็นบ่ค่ะขอถอดเสื้อก่อนเห็นบ่ค่ะ
อะไรครับขอถอดเสื้อก่อนมาสั้นขันแม่นสเปคผู้ชายนี่มักผู้สูงหรือผู้เตี้ย
สูง ผู้สูง
ผู้สูง
อย่าไปนำกันมันสีตีกันรอหรือเท
รอ
รอ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มันชอบของใหญ่ ใหญ่ถ้าแม่นหนังที่มูโตมักเบิงอีดีนั่นไทยหรือญี่ปุ่น
ไทย
ไทย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ไอ้ถามพูดไรแล้วมันบ่เดี๋ยวถามไอ้บ้างที่นี่
สเปคผู้สาวไอ้ไอ้มักแบบใดผมสั้นผมยาวจะมักแบบใดคนแบบใด
ผมสั้น
สูงหรือเตี้ย
สูงสูง
อวบหรือจ่อย
อวบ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 
เจ้ามักเบิ่งหนังไทยหรือหนังญี่ปุ่น
หนังญี่ปุ่นหมุนตัวเนาะมันสวัสดีมวน
สวัสดีนะครับ
อีกึอีกึอีไตอีกึอีกึอีไตอีกึอีกึอีไต พบกัน อี พี หน้าครับว่าสิไปเลาะถามทางไหนขอบคุณครับ
ชาดีดาดีดา ชาดีดาดีดา ชาดีดาดีดา